มาแล้ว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 อะไรละมาแล้ว ไม่ใช่ไอ้อ้อยไอ้โหนมาแล้วอีเซ่อีเซ่อีเซ่บำรุงสายตาล่าสุดแห่งวงการมาแล้วครับ อยู่เรือนพังยังดีไม่มีทุกข์ ดีกว่าคุกหลายเท่าไม่เศร้าหมอง จนยังดีมีธรรมค้ำประคอง ดีกว่าปองทุจริตคิดเลวทราม สวัสดีครับท่านผู้ฟังและที่เคารพทุกท่านครับรายการลูกทุ่งทั่วไทยแล้วก็พบกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับที่ <laughs> ตรงนี้นะครับกระผมโฆษกนะฮะตัวแก่แต่ว่าเสียงหนุ่มนะรูปหล่อหุ่นกลมสมส่วนสุพจน์พรเจริญครับร่วมกับ
ครับสวัสดีครับผมต้นสิงหาคนจนไม่มีหนี้ดีกว่าเป็นเศรษฐีแต่หนี้ท่วมหัวลูกทุ่งทั่วไทยวันนี้นะครับก็มีเพลงเพราะๆนะครับจากอีเซ่และแบ็กเซสมินดีและสบู่แซนนาดีตราพรเจริญจัดเพลงเพราะๆให้ท่านได้ฟังกันนะครับขอมาละจัดไปไม่ให้เสียนะครับ
ครับนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่นั่งอยู่ตรงนี้และที่อยู่ข้างหน้าผมนี่นี่ก็คือของที่ผมจะแนะนำให้กับพี่น้องทุกท่านได้รู้ได้ทราบบางท่านไม่เคยเจอเคยเจอผมเลย
ครับ
นะครับในสื่อเหล่านี้
ได้ยินแต่เสียงว่าเถอะ
ได้ยินแต่เสียงก็นึกว่ารอพอเห็นตัวจริงแล้วอ้อไอ้หมอนี่หัวล้านจัง ว่างั้นนะครับ
เสียงและเพราะทุกอย่างไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับ
ครับนะ นะครับนะนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าที่ผมได้นำมาเนี่ยเห็นว่าของเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อพี่น้องทุกๆคนครับนะตอนแรกนะครับผมก็ได้นำมาจำหน่ายนะครับไม่เกินสิบกว่าจังหวัดเท่านั้นไม่ว่าจะจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ไม่ว่าจังหวัดสมุทรสงครามไม่ว่าจังหวัดสมุทรสาครราชบุรีนครปฐมนะสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วนะครับนครราชสีมาระยองยโสธรพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นะครับและก็ที่จังหวัดแพร่นะที่ผมได้ประชาสัมพันธ์อยู่ณขณะนี้แต่ณปัจจุบันนี้เห็นว่าของเหล่านี้มันมีประโยชน์จริงๆเราก็ได้นำมาออกนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั่วประเทศได้รู้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่บอกเราก็ไม่รู้ว่าของเหล่านี้ดีอย่างไรสมมุติว่าของเหล่านี้นะครับคุณต้นสิงหา
ครับ
มันดี แต่เราเอาของไปครอบไว้แล้วเราไม่เปิดเนี่ยเขารู้ไหมครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี
อืม ครับ
นะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแนะนำให้เขารู้ว่าอะไรดีอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ นะ ครับ
นะ
นะนี่แหละครับผมก็เลยเอานะครับสิ่งเหล่านี้มาให้พี่น้องทุกท่านได้รู้และสิ่งเหล่านี้มันสำคัญกับนะครับร่างกายของเราอีกด้วยนะครับคือร่างกายของเราเนี่ยผมบอกว่ามันมีส่วนสัตว์มากมายตั้งแต่เท้าจดศีรษะครบสามสิบสองมีธงมีเท้ามีอะไรมันเยอะมากมายแต่เพียงผมได้เอาส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาแนะนำให้ท่านได้รู้ทราบส่วนนี้ เป็นส่วนที่สำคัญสูงหน่อย นะครับนะต่ำกว่าคิ้วนิดเดียวนั่นก็คือดวงตาครับ ถ้าใครมีดวงตาที่ดีและสดใสจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะมองอะไรก็ได้นะครับจะขับรถ จะไปไหนจะมองคนสวยไม่สวยต้องใช้สายตานะตรงกันข้ามครับถ้าสายตามัว นะครับและก็สายตาเนี่ยมองไม่เห็นเราจะมองอะไรครับเราก็มองอะไรไม่เห็นเลยใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าดวงตาคนเนี่ยนะครับมันมีหลายชนิดด้วยกันแล้วก็เจ็บไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับนะบางคนน้ำตาไหล นะ บางคนนะตาแฉะ บางคน นะครับเขาบอกว่าเนี่ยตาแดง
อืม
บางคน ขี้ตาเยอะ
อืม
บางคน เบาหวานขึ้นตา นะบางคนอยากได้แมลงมุมเนี่ยขึ้นในดวงตาไม่รู้ที่ลอยไปลอยมาบางคนเผลอนะคุณต้นสิงหา
อืม ครับ
ตบหัวก็ให้โอ้สลบอีก
นึกว่านึกว่าตัวแมงบินผ่าน
เออนึกว่าตัวแมงบินผ่านครับนะนี่แหละครับผมถึงบอกให้และอีกอย่างหนึ่งถ้าขอบ ตาตาจอนะครับจอประสาทเสื่อมหรือนะครับวุ้นตาเสื่อมเนี่ยนะครับนะมันทำให้ตาเนี่ยเรามัว เรามัวเรามองอะไรไม่เห็นเหมือนเมฆอะนะครับเหมือนเมฆเรามัวใช่แล้วถ้าเราไม่ดูแลตรงนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆมืดค่อยๆมืดนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเป็นต้อกระจกต้อกระจกเนี่ยนะครับผมขอบอกตรงๆว่าผมก็ปรึกษา
อืม ครับ
นะครับนะเขาพูดกันมาเลยก็ว่าเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้อกระจกเนี่ยเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่เป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะเราทำงานเจอกับแสงพระอาทิตย์บ้างแสงโนดบ้างนะครับมันเป็นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าเราไม่ดูนี่แหละครับมันก็จะเกิดอาการเคืองบ้างคันบ้างอะไรบ้างแล้วเขาและตาเราก็จะมืดมัวต่อไปแล้วก็ต้อเนื้อ ต้อลม ตามัวตาลายเหล่านี้อย่ากังวลใจครับต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลใจครับเชื่อไม่เคยเชื่อใครเลยมาเชื่อสุพจน์พรเจริญกับคุณต้นสิงหาสักครั้งได้ไหม ว่ายี่ห้อ อีเซ่ อีเซ่ อีเซ่บำรุงสายตาเนี่ยนะครับนะก่อนนอนสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลครับและก็อีเซ่เนี่ยผลิตภัณฑ์ล่าสุดแห่งวงการดวงตาครับแล้วท่านจะรู้ว่าอีเซ่ดีอย่างไรนะครับผมบอกให้เลยว่าท่านกินแล้วท่านถึงจะรู้กล่องหนึ่งบางคนถามมาเอ๊ะเท่าไหร่ครับคุณต้นสิงหา
อ่า
นะก็มีสามสิบแคปซูลของดีเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าผมได้นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้พินิจพิจารณากันคนเราเนี่ยนะครับอายุผมป่านนี้เนี่ยผมบอกตรงๆครับคุณเห็นสภาพผมแล้วว่าปีนี้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดครับผมก็จะมาหลอกท่านเรื่องอะไรครับผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะตายเมื่อไหร่
อืม
นะครับผมก็ต้องฝากของดีๆเหล่านี้ไว้ให้กับพี่น้องทุกคนได้นำไปใช้ได้นำไปพูดได้นำไปอะไรถามว่า กล่องหนึ่งสามสิบแคปซูลในแพงเหรอครับผมว่าไม่แพงเลยครับพันหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เป็นที่ยอมรับแล้วว่าคุณภาพเขา
ครับ
เชื่อถือได้
ครับ
เราจะบอกว่าดีเนี่ยโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
เราบอกว่าคุณภาพเชื่อถือได้เพราะในวงการ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยได้ใช้กันเยอะมากๆเลยเวลาเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วอ่า
ครับนะคือผมถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นนะครับนะถ้าเราน้ำลึกยังไงถ้าเราไม่อย่างเราก็ไม่รู้นะครับบางคนก็บอกให้ท่านได้รู้ได้ทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่มันออกมาเยอะมาก นะครับแต่ของเราเราไม่ได้แข่งขันอะไรกับใครนะครับผมบอกก่อนนะฮะ เราจะดูแลของเราทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับนะใครจะทำอะไรยังไงเราไม่สนแต่เราก็ไม่ได้ทำตามใครทั้งนั้นแต่ว่านะครับสิ่งที่เรามาพูดเนี่ยเรานำของดีมาบอกให้เพราะว่าของดีที่ผมได้ประชาสัมพันธ์มันแคบตอนนี้เราต้องกว้างขวางออกไปเพราะคนไทยเรานี่มันตั้งเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะครับนะที่ใช้แบบนี้นะครับคนที่อายุมากเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสามสิบล้านคนสามสิบล้านคนแน่นอนที่สุดครับเพราะฉะนั้นดวงตาเป็นสิ่งที่ทุกท่านต้องดูกันอย่างนะครับละเอียดทีเดียวอีเซ่อีเซ่อีเซ่ก่อนนอนสองแคปซูลครับนะแล้วก็หนึ่งกล่องกินได้ ครึ่งเดือนหนึ่งกล่องกินได้สิบห้าวันก็แล้วกันกินได้สิบห้าวันครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้าสองกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้าสามกล่อง สองพันเจ็ดร้อย บาท ศูนย์ หก สาม แปด แปด เก้า สาม แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม แปด แปด เก้า สาม แปด หนึ่ง สาม ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ล่าสุดแห่งวงการดวงตา ขอให้ทุกท่านได้จดโทรศัพท์ไว้แล้วก็ใช้เมื่อไหร่ก็โทรศัพท์มาถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรครับเรารอได้อยู่ตรงนี้ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะแต่ละท่านจะได้พบกับเราในรายการลูกทุ่งทั่วไทยและรายการบอกเล่าเก้าสิบเนี่ยก็คือ
ครับ
ผู้ดำเนินรายการก็คือผมกับท่านสุพจน์เนี่ยมีแค่สองท่านตอนนี้นะครับดำเนินรายการอยู่นะก็ไปเยี่ยมนอกสถานที่นะแล้วก็
ครับ
จะไปจังหวัดเพชรบุรีก่อนนะผมว่านะ
อ่า
เพราะว่าคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ เยอะมากจริงๆเลยนะเข้าไปยันในป่ากะเหรี่ยงในบ้านไทยโซ่ดำอะไรแถบโน้นน่ะ
ครับ ครับ
ใช้กันเยอะมากเราก็จะไปเยี่ยมในถิ่นทุรกันดารแล้วก็อาจจะมีของชำร่วยอะไรนะ
อ่า
ให้ไปแจกท่านจะได้เรียกว่ารู้จักกันสนิทสนมกันจริงๆว่าได้ใช้ของแล้วก็ได้รู้จักกับผู้ดำเนินรายการได้รู้จักเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวจริงๆตัวเป็นๆได้ไปพบหาท่านถึงบ้านนะ
ครับ ครับ และก็อย่าลืมกันละกันพ่อแม่เป็นนะครับเสาหลักนะครับและเป็นอรหันต์องค์แรกในครอบครัวนะครับท่านต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีแล้วตัวท่านเองก็จะได้มีความสุขทั้งตัวคุณและครอบครัวนะครับนี่คือรายการลูกทุ่งทั่วไทยมีอะไรที่จะให้ผมรับใช้ก็เชิญเลยนะครับที่หมายเลขศูนย์ หก สาม แปด แปด เก้า สาม แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม แปด แปด เก้า สาม แปด หนึ่ง สาม ครับสำหรับวันนี้กระผมสุพจน์พรเจริญพร้อมด้วยคุณต้นสิงหาต้องกล่าวคำว่าโชคดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ